ยายอยู่บ้านพึกตั้งแต่อายุห้าขวบ ตำข้าวตักน้ำเองตำข้าวกินเองบ่มีโรงสีดอก อายุห้าขวบอยู่กับพ่อกับแม่ พ่อแม่ก็ทุกข์ยากไปรับจ้าง มา ได้กินก็ พาลูกเฮ็ด ไปตามภาษาเก็บผักเก็บหญ้ากินแล้ว บ่มีอดีตโรงพยาบาลพยาบอกดอกจนว่าเฒ่าจนว่าแก่ มาก็ยังบ่มีหยังดอกลูกนอนอยู่ห่มในห่มพอกห่มพอกในทางนั่นล่ะ ลมตึงตึงตึงทั้งวันทั้งคืนโอ้ย บ่ได้ทุกข์ได้ล่ะลมตึงตึงจังซั่นโอ้ยจังแม่นม่วนเด้ว่า สมัครกศนนะ ไปสมัครก็หัวหน้าเพิ่น ยายมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าก็ไปสัมภาษณ์ให้เขา สัมภาษณ์ว่าจังใด จังใดยังอยากมาเฮียนอยากมาเฮียนแล้วก็อยากฮู้กับลูกกับหลานนี่ล่ะครูเป็นจังใด คนบ้านใดจังหวัดใดอยากฮู้อยากเห็นก็อยากมาเฮียนนำหมู่
ข้าวต้มจักหน่อยก่อน
มากินนำหมู่บ่
กินอยู่
ขน้อยก็กิน ข้าวต้มอันเดียวก็แล้วบ่ได้กินข้าวได้เมื่อคืนนี่ กินข้าวต้มอันเดียวกินโลดนะข้าวต้มนะ
กินข้าวต้ม ข้าวต้ม ต้มมานั่งกินพ่อ
กินโลด
มันมันเป็นกะเทศตนเติบอยู่ ยายจักเป็นนี่หยังหัวใจสั่นมันเมื่อยว่ะ บ่บัดเที่ยงเที่ยงก็กินอีกแล้วเลย
มีผลไม้ตู้พกเขามาเมื่อคืนนี้เขาซื้อผลไม้มา เขาต่อย
นี่ตัดให้แสงเออเอาสั้นๆหน่อยสั้นๆหน่อยพอแล้วผมตัดสั้น เดี๋ยวช่างกล้องมาตัดด้วยก็ได้นะผมยาวบื้อเลย
ทางกล้องเขาชอบผมยาวอย่างนั้นมั้ง
มานิดนึงก็ร้อน
นักเรียนมือสั่น บางคนก็อ่านไม่ออกแต่เขียนได้ <laughs> อ่านไม่ได้
เห็นเขาบอกว่า ตัวหนังสือมีขน ถามว่ามันเป็นยังไงเขาบอกมันสั่น มือมันสั่นก็เลยเขียนแล้วมันก็เป็นขน
เอามา
อ้าวจบป สี่ จบป สี่ แล้วทำไมต้องทำไมต้องเรียนกอไก่อีกอะ
ก็เรียนปกไก่ไม่มีใบสุทธิให้เขาเนาะ หาใบสุทธิไม่มี
รู้จักไปทำอะไรเนาะ
ก็เรียนไปอย่างนั้นแหละ ก็อยากเรียน จบไปทำไมก็จบก็ทอผ้าเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ไม่ทำอะไรแล้ว <laughs> ทอผ้าทำนาทำสวนเหมือนเดิมนั่นแหละ สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบ หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสองเก้าแปด เก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นร้อยแปด สิบสองเก้าเป็นอ้าว สิบสองโอ้ลืมสิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองสามสิบสอง สิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสามสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอ้ยลืมวันนี้ลูกเอ้ย ลืมวันแม่สิบสองสิบสองเก่า เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบ เอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จบแล้ว <laughs> ท่องดูแล้วก็ลืมไปคือกัน พยายาม จังซี่แล้วมันอยากเฮียน บ่ท่องมันก็หลงลืมไป ของดีบ่เว้ามันก็ลืมไปคือเก่า เราต้องเฮียนเราต้องฝึก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยคิดฮอด คิดฮอด บ่ได้มาหา หลายมือ ติดราชการ
ข้อสุดท้ายใช่ไหม
แปดค่ะ
ค่ะ สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่คูณ
คูณ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามนะคะ ห้าห้าแปดสี่สอง อย่าลืมเลขสี่นะคะ เนี่ยเก่งเก่งมากเลยถูกหมดเลย
คอยผิดหมดเลย
เก่งจังเลย
สองนะคะ
ทดสองสี่สองเป็น
สี่สองเป็นแปด
แปด
แปดเกา
บวกตัวท้ด
เก้า
สอง
ไอ้แปดแปด
เป็น
สี่สองเป็นแปดแปดเก้าสิบ
เป็นสิบได้ร้อยไหมคะ ข้อสองหนึ่งร้อยหารยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอันนี้คุณครูทำให้ดูเฉยๆ ไม่ใช่ว่าตอบเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมหนึ่งมสองมสามพอเราเรียนเสร็จสองปีเราก็จะได้ประกาศนียบัตรเป็นมต้น
หารห้า หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า โอ้ยเขียนเลขห้าก็สิว่าบอกเจ้าของเด้อนี่ ข้อห้าตั้งด้วยแปดสิบ
ยี่สิบแปด
สองแปด
ยี่สิบแปดหารสอง
สองกับสองหารสอง สอง บ่แม่นหารเทอละโตบ่
ยี่สิบแปดหารสองหารทีละตัวก็ได้ครับแม่ใหญ่
สองแปด เอานี่ก่อนบ่เอาเลขสองคูณแปดหารแปดก่อนบ่
แม่ใหญ่ตั้งแนวนี้ครับ
สองแปดสิบหก